อืม
กินยังสิบ่แซ่บเพิ่นว่า
หยังสิบ่แซ่บ
เนี่ยมันแซ่บหวานจ่วยพี่น้องไปที่เดือพันตับเลย
หือ <laughs>
เป็นไรค่ะ โอ้ยพี่น้อง สดบานนี่
ลูกค้าตามงานน่ะ
พี่น้อง
อ่า อืม
สวัสดีครับ มาพี่น้องครับมื้อนี้ได้จุพี่น้องกินคนเดียวพี่น้องมื้อนี้ กินข้าวเที่ยงพี่น้องกินพ่อยาอยากพี่น้อง เห็นหลายๆบ่แม่นสิกินเบิดเด้พี่น้อง มากินนำกันเด้อครับพี่น้องครับมา ตับคนเนาะพี่น้อง โอ้พี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อกับน้ำจิ้มแจ่วข้นๆขมอำลำพี่น้องเอ้ย โอ้ยขมอำลำมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
กินด้วย
เนาะ ครับ
ป๊าดข้าวเหนียวร้อนร้อน ข้าวเหนียวร้อนร้อน สวัสดีค่ะ
ครับ เล่นใหม่คุณฝ่าอ่อนๆ เอาไว้ อืม แซ่บ
อืม
กินยังสิบ่แซ่บเพิ่นว่า
หยังสิบ่แซ่บ
ปลาขี้ดูกัน
อืม
เนี่ยมันแซ่บหวานจ่วยพี่น้องไปที่เดือพันตับเลย
หือ <laughs>
เป็นไรค่ะ โอ้ยพี่น้อง สดบานนี่
อื
อืม
ม
แซ่บบ่ กินข้าวเที่ยงพี่น้อง
อื้อหือ
ผมละมั้ง
หวานเหรอ
ครับ ไม่ได้กินข้าววันนี้หิวข้าว อืม
กินก็หอมโคตรแซ่บเลย
อืม
กินก็หอมโคตรแซ่บเลย
ขอกัน มั่งไหลเนาะ
อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง นี่คืออยาก
อืม
อีกจักคำสิฟ้าวไปเฮ็ดงาน
เดี๋ยวจะเป็นงานของ
ลูกค้าตามงานล่ะ
ที่เรา
อืม
อืม
ผักชีลาวหอม
ครับ
อืม
อืม
กรอบ เริ่มงานต่อกันนะ
อืม
อืม อืม กรอบ
มาได้พี่น้องครับกินกันครับ อืม ใส่บักลิ้นฟ้าไป กังขนาดพี่น้อง อืม เจ้า อืม โหระพากินกับเนื้อมันจะหวาน หวานเป็นอย่าง อืม งานรีวิวหลายครับช่วง ผมไปเฮ็ดงาน อืม มากินกันนะครับเด้อ อืม เขาเมื่อกันเบิดล่ะ บางปอนเขาเมื่อลองจาก็เมื่อ กินผู้เดียวมันนี่ อืมผมมาลำ อืม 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 เอาพ่อยาอยากเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ กราบขอบคุณขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมรับฟังพี่น้องเนาะ คันใดผู้ใดบ่กินก็กราบขอโทษขออภัยครับแล้วก็ไผ เลื่อนผ่านเนาะพี่น้องเนาะไผกินก็ที่คอยสนับสนุนก็ขอบคุณหลายๆครับ เอาสำหรับมื้อนี้ผมขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ